คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะคะก็ไปหาเสียงในโรงพยาบาล ระบุว่าจะสานต่อโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคสมัยพันตำรวจโททักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยทีมผู้สมัครสสของพรรคไม่ว่าจะเป็นคุณวิชาญมินชัยนันท์คุณจิรายุห่วงทรัพย์ลงพื้นที่หาเสียงถึงภายในโรงพยาบาลนพรัตน์โดยคุณยิ่งลักษณ์ระบุว่าจะสานต่อโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคสมัยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นรัฐบาลมาดำเนินการ ซึ่งระหว่างการหาเสียงของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะ ก็มีนางดาวชุมพลอ่ะขออภัยนางดาวชุมนุมพลอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีผู้ป่วยโรคไตเข้ามาร้องเรียนแล้วก็ขอให้นำนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคกลับมาใช้ เนื่องจากเห็นว่านโยบายของรัฐบาลปัจจุบันไม่สามารถใช้งานได้จริงและยังมีขั้นตอนที่ซับซ้อน ทั้งนี้บรรยากาศการหาเสียงแม้จะได้รับเสียงตอบรับที่ดีแต่ก็ค่อนข้างสร้างความไม่สะดวกให้กับผู้มาใช้บริการ สำหรับกรณีโฆษกกองทัพบกออกมาระบุว่ามีนางไพโรจน์อิสระเสรีพงศ์ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยใช้อาวุธปืนข่มขู่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติด สามหนึ่งห้า นั้นคุณยิ่งลักษณ์ก็เชื่อว่าไม่เป็นความจริงโดยวันนี้ทางพรรคจะมีการแถลงข่าวเรื่องดังกล่าวมั่นใจว่าสสของพรรคจะสามารถชี้แจงข้อเท็จจริงได้แล้วก็เชื่อว่าจะไม่เกิดรอยร้าวระหว่างทหารกับพรรคอย่างแน่นอนพร้อมกับย้ำว่าจะขอเข้าพบผู้บัญชาการทหารบกไม่ได้ต้องการพูดคุยอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่ต้องการเข้าพบเพื่อขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่เท่านั้นซึ่งการที่ผู้บัญชาการทหารบกยังไม่พร้อมให้เข้าพบก็ถือเป็นบทบาทที่เป็นกลางทางการเมืองค่ะ
ก็เรียนว่าเรา เราเป็นคนไทยด้วยกันนะคะแล้วก็ดิฉันเองก็ ตรงไหนที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติแต่ว่าไม่ได้คิดที่จะมาพูดคุยในลักษณะที่เป็นพิเศษนะคะก็คือแค่มาขอคำแนะนำแล้วก็ ตรงนี้เองก็แล้วแต่ท่านนะคะซึ่งวันนี้ถ้าท่านถ้าท่านมองว่าอยากให้มีภาพความเป็นกลางกับทุกพรรคการเมืองก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะว่าจะได้มี ในแง่ของบทบาทของทหารนั้นมีความเป็นกลางทางแล้วไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองก็ยังไงก็คงได้มีโอกาสหารือถ้าหลังจากมีการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ